นี้ย้ายต้นโพมาปลูกนะ ที่วัดโพศรีวนารามนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เป็นวัดที่จะมาบวชนะ นี่ครับ วัดโพนะครับ วัดบ้านนาโพนะครับ นี่ครับ จะมาบวชที่นี่ก็เลยเอาต้นโพย้ายมาปลูกที่นี่นะครับ ตรงกับวันเสาร์วันเกิดพอดีนะครับ ผมเกิดวันที่ 5 ฮะ เสาร์ 5 นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุ เทพเทวดาปกปักรักษาต้นโพเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ